ก็หลังจากที่อ่ะได้ไปชมคลิปจับตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้ใช้บัคอาหารแต่อย่างใดเพราะว่าทำไม่ติด <laughs> คือผมใช้ไปทั้งหมดนะครับ สรุปผมใช้ไป สี่สิบเอ็ด ถุงนะครับ ติดเลยนะครับ ผมใช้ไป สี่สิบเอ็ด ถุงนะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดรายละเอียดเชิงลึกกันเลยนะครับ ก็ มันจะเกิดแนวละ สองถึงสาม ตัวอ่ะอย่างที่อธิบายไปจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนๆที่ถ้าใครได้ติดตามมานะครับ ก็มันเกิดแนวละ สองถึงสาม บางแนวก็สอง บางแนวก็สามตัว มันจะเป็นการสุ่มเกิดนะครับ มันจะเป็นการสุ่มเกิดโดยแน่นอนนะครับ ก็ใช้เวลาในการ refresh ประมาณ หก ชั่วโมง ซึ่งไม่รู้เวลาผันผวน เหมือนกันไม่ทราบนะครับ น่าจะ ไม่น่าจะผันผวนนะ ถ้าสำหรับผม ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงนะครับในการ refresh นะครับ แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู stat กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับนกแก้วของผมนะครับ ก็ speed นะครับ ความเร็วในการวิ่งเนี่ยบรรทัดแรกนะครับ จะ มีความเร็วอยู่ที่ หกพันห้าร้อย ถึง แปดพัน น่าจะ หกพันห้าร้อย ถึง แปดพัน นี่แหละเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะน่าจะ หกพันห้าร้อย ถึง แปดพัน นะครับก็ถือว่า speed ในการวิ่งผมก็อยู่ในระดับปานกลางนะครับแต่มาดูที่ load load จะอยู่ที่ สามสิบห้า กิโลถึง สี่สิบห้า กิโลนะครับผมทำไปที่ สี่สิบสี่จุด แปดเก้าเจ็ด ถือว่าเกือบ max เลยทีเดียวนะครับก็ เหลืออยู่แค่ประมาณ สิบสาม แต้มเองนะครับ ใช่ไหมวะไม่ใช่ เป็นร้อยอยู่เออแต่ถือว่า น้ำหนักเยอะมากที่ว่าคือโคตรเลยนะ แล้วก็ speed ในการบินนะครับจะอยู่ที่ แปดพัน ถึง เก้าพัน นะครับผมได้ค่อนข้างที่จะต่ำเลยทีเดียวเพราะว่ามันเป็นตัวบินแต่ว่ามันได้ speed ในการบินนั้นต่ำเหลือเกินนะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ อย่างน้อยก็มีขี่นะครับเดี๋ยวก็กดกระโดดนะครับกดตัวกระโดดปุ๊บมันก็จะลอยขึ้นเลยนะครับกดอีกปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอีกหนึ่ง step โอเคป่ะ มันจะ คือไม่ว่าจะเป็นนกกิฟฟินหรือว่าจะเป็น นกแก้วนะครับมันจะกดกระโดดได้ประมาณสองจังหวะนะครับคือหลังจากกดกระโดดขึ้นมาจากพื้น การตกลงไปเนาะอย่างที่รู้กันนะมันก็จะไม่เจ็บนะครับ มันแค่จะเกิดแบบ เออติดๆขัดๆนิดนึงอันนี้จะกดได้สองทีนะอันนี้ลองดูใหม่นะครับหนึ่ง สอง อันนี้คือสุดแล้วนะ อันนี้คือบินขึ้นอีกไม่ได้แล้วอันนี้คือมันสุด สุดแล้วนะครับมันบินขึ้นได้แค่สอง step เท่านั้นนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับน้องนกแก้ว น่ารักไหมทุกคนก็ถ้าใครนะครับที่อยากจะซื้ออีกตัวหนึ่งไม่อยากจับเว้ย อันนี้ก็ยังมีนกแก้วนะครับที่ ชื่อว่า แคป คาคาโป้นะครับ <laughs> ชื่อนี้โคตรเท่เลยนะครับก็สามสิบวันนี่จะอยู่ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย นะครับแล้วก็ ถาวรนะครับถาวรจะอยู่ที่ราคา สามพันหกร้อย คูปองนะครับก็ ถือว่าอยู่ในระดับที่พอดีพอดีเหมือนกับ โลมาสีชมพูเลยทีเดียวนะครับก็ เอาแล้วถ้าถามว่าความเร็วไอ้นกกากาโป้ล่ะมันเท่าไหร่ใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยว ผมจะทำให้ดูว่าเดี๋ยวผมจะบอกนะว่า ความเร็วของนกกากาโป้แคปกากาโป้เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ ความเร็วมันจะ fix เลยนะครับไม่มีการสุ่มเลยครับก็คือ เอ่อ รู้สึกว่าความเร็วในการบินจะบินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย คุณฟังไม่ผิดความเร็วเหมือนกับกิฟฟินเลย <laughs> หนึ่งหมื่นสามร้อย นะครับความเร็ว ในความเร็วบนพื้นดิน เจ็ดพันสามร้อย แล้วก็น้ำหนัก สี่สิบสาม กิโลนะครับตัวนี้เนาะน้ำหนัก สี่สิบสาม กิโลนะครับความเร็วในการวิ่ง เจ็ดพันสามร้อย แล้วก็ความเร็วในการบิน หนึ่งหมื่นสามร้อย นะครับก็ถือว่าเยอะแต่ว่า ก็เทียบเทียบกับ สตอมกิฟฟินหรือเปล่าอันนี้ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่งนะครับว่าสตอมกิฟฟินเนี่ย ตกลงแล้วเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่เนาะ Storm Griffin อยู่ที่ หมื่น อ๋อ มันต่างกันแค่ ห้าร้อย นะครับ Storm Griffin เนี่ยจะต่างกันแค่ ห้าร้อย ก็คือ Storm Griffin บินอยู่ที่ หมื่นแปดพัน แต่ว่าคากาโป้เนี่ยคากาโป้จะบินอยู่ หมื่นสามพัน นะแต่ว่าถ้าพูดถึงด้วยเรื่องราคาแล้วเนี่ย นะกากาโป้เนี่ยจะทำราคาได้ค่อนข้างดี แต่ว่า ก็ประมาณนั้นแหละ น้ำหนักเหมือนกันเท่ากันเลยครับ สี่สิบสาม กิโล แต่ก็มีข้อเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งก็คือความเร็วในการวิ่งบนพื้นดินก็จะต่างกันที่ ห้าร้อย เหมือนกัน ก็คือเป็น เจ็ดพันแปดร้อย กับ เจ็ดพันสามร้อย เนาะ แล้วก็ หมื่นสามพัน กับ หมื่นแปดพัน นะครับ ประมาณนั้นเนาะ ของแคปคากาโป้นะครับกับ Storm Griffin นะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถจะไปซื้อได้นะครับ หรือว่าอยากจับก็ ไปจับกันเลยเนาะ มีทั้งหมดอยู่ประมาณ สิบเก้า จุดนะครับ ก็ สามารถไปหาดูได้ที่เว็บไซต์ Official หลักนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปรีวิวของ Griffin นะครับ ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ก็ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ สวัสดีครับ